สวัสดีครับ ผมโตโร่โคมุสึครับ กับ Komutsu GUNDAM Channel กันพลาบ้านๆวันนี้จะพาท่านผู้ชมมาเก็บตกรีวิวตัวกันพลา mg กล่องหนึ่งซึ่งผมได้ทำคลิปในการประกอบแล้วต่อไปในเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนาะเริ่มแต่ตัวเปิดกล่องเลยดูแผงจนถึงจบที่ weathering เบาๆนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดถึงตัวกล่องนี้อีกครั้งหนึ่งนะก็คือตัวนี้ครับนี่นี่ MG Wing Gundam Zero นะ Endless Waltz เออตัวนี้ เพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยคลิปแค่ตัวประกอบอย่างเดียวเนี่ยก็ปาเข้าไปประมาณสามสิบนาทีแล้วยังไม่ทันพูดอะไรเลย รอบนี้มาเดี๋ยวจะพูดให้ฟังว่ามันมีอะไรบ้างในกันพลาตัวนี้ครับงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มจากตัวของสติ๊กเกอร์ใสเนาะ decal แล้วก็การติดของตัว wing ตัวนี้แล้วกันว่าเป็นยังไงมามาดูเลยครับอ่ะเรามาพูดถึงเรื่องของสติ๊กเกอร์ก่อนดีกว่าเนาะตัว Wing Gundam Zero เนี่ยที่ให้มาอันนึงคือเป็นตัวของสติ๊กเกอร์ใสนี่แต่จะบอกว่าหลังจากที่ผมต่อแล้วก่อนติดสติ๊กเกอร์เนี่ยผมว่ามันก็สวยอยู่แล้วเนาะมันแบบสวยใสตามสไตล์ของแอนิเมชันนะครับมันดู clean clean ดีแต่ผมอะเป็นคนชอบติดตัวของ decal ตีของสติ๊กเกอร์ทั้งฟอยล์ทั้งใสผมก็เลยเอามาติดดูแต่พอติดแล้วเนี่ยก็จะพบว่าตัวของสติ๊กเกอร์ใสที่ให้มากับตัว Wing Gundam Zero ตัวนี้เนี่ยขอบมันค่อนข้างจะใหญ่อะครับคือพอเราแปะลงไปแล้วเนี่ยมันก็จะเลยตัวพื้นที่บางจุดไปที่เราต้องการจะติดไปอยู่อีกจุดหนึ่งเช่นตรงนี้ครับนี่ครับไม่แน่ใจจะเห็นหรือเปล่าตัวขอบขอบเนี่ยมันจะเลยออกไปเลยดังนั้นเนี่ยถ้าเราไม่ระวังเราปล่อยให้ตัวขอบขอบเลยไปอยู่ในชิ้นอื่นหรือไปอยู่ในส่วนที่เป็นตรงของมุม มุมของชิ้นส่วนตัวนั้น หรือขอบชิ้นส่วนตัวนั้นโดยที่เราไม่ระวังเนี่ย พอเราพ่น clear ใช่ไหมครับ ตัวขอบที่เพเยอเนี่ยมันก็จะติดตัวของ clear ก็จะเห็นสีขาวค่อนข้างจะชัดเลยเนาะ อย่างเช่นตัวอ่ะ ฝั่ง ตรงนี้ละกันเนี่ยครับ จุดเนี้ย ถ้าเกิดสมมติว่าเราติดไปเลยโดยไม่ตัดขอบออกก่อนเนี่ยมันก็จะเลยขอบออกมา หรือถ้าเกิดเราขยับตัวของตัว stickers ใส่เข้ามาอีกเนี่ย ตรงขอบข้างในก็จะชน กับตัวของหน้าอกทำให้มันติดยากเนาะยังไงก็ต้องเพเยอหรือมันล้นอยู่ดีแหละ ดังนั้นอ่ะก่อนที่จะติดก็พิจารณาพื้นที่เราติดก่อนเนาะว่ามันเล็กใหญ่ขนาดไหนแล้วมันโอเคไหม ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ย ผมแนะนำเลยว่าเปลี่ยนเป็น decal น้ำดีกว่าเนาะถ้ามันยังมีอยู่นะรุ่นนี้เป็น decal น้ำจะดีกว่า เพราะว่า decal น้ำเนี่ยผิวของตัว stickers ผิวของตัว decal เนี่ยมันอ่อนนุ่มกว่า stickers ดังนั้นมันยังช่วย มี setter ในการช่วย ในการแปะติดแล้วก็ softer ในการทำให้มันอ่อนนุ่มเรียบไปกับขอบต่างๆที่มันเป็นส่วนเกิน ที่เราเกินไปจากที่เราจะติดนะครับ แต่ถ้าเกิดคนที่สงสัยเนาะว่าเอ๊ะมันยังติดมันจะติดดีหรือเปล่าหรือไม่ติดดีเนี่ยผมแนะนำเลยถ้าคนที่แบบไม่ค่อยชอบติดนะ ก็จะติดดีกว่าเลยผมว่ามันสวยกว่าสวยกว่าเยอะเลยแหละอืมและอีกอันก็คือตัวของนี่ อีกหน่อย ที่เขาให้มาก็คือเป็นตัว decal ขูดเนาะ เนี่ยครับ มันติดตรงจุดบริเวณที่ค่อนข้างจะยากเนาะที่เป็นส่วนโค้งเนี่ยหัวไหล่มันจะยาก ถ้าติดไม่ดีหรือแบบ เราขูดไม่นิ่งเนี่ยมันก็เละเลยแหละครับก็คือเสียไปเลยข้างนั้น มันไม่มีสำรองด้วยเนาะนี่สำหรับตัวของ stickers แล้วก็ decal เรามาดูถึงตัวของจุดขยับบ้างดีกว่าครับ จุดขยับก็เริ่มจากตัวของตรงนี้เลยขาเท้าเลยนี่ เดี๋ยวเอาปีกไปข้างหลังหน่อย เออ อันนี้ครับ พอเห็นว่าตัวนี้มัน ลักษณะของการพับ เวลาเราเข้าอยู่ในปีกใช่ไหมครับมันก็ต้องงุ้มเข้าไปอย่างนี้ครับ ดังนั้นเน่ยเรื่องของการงอของข้อเท้าไม่ใช่ข้อเท้าสิเขาเรียกอะไรตัวเท้าเนี่ย ฝ่าเท้าด้านหน้านะครับมันทำได้เยอะเลยเพราะมันต้องแอบเข้ามาอยู่ในปีกนี้เวลาเราเก็บ เก็บปีกเข้ามามันจะได้บังได้มิดนะครับ แต่ว่าพอมัน ลักษณะเนี้ย มันเอาขึ้นไม่ได้เลย ได้ตั้งฉากกับตัวขาเนี่ยครับเอาขึ้นไม่ได้เลยครับ ดังนั้นเวลาทำท่าคุกเข่าใช่ไหมครับ มันก็จะติดอยู่เท่านี้ เราไม่สามารถที่จะดึงมาข้างหลัง แล้วก็ ปรับปลายเท้าขึ้นให้มัน สมดุลของคุกเข่าได้ดังนั้นเวลาคุกเข่าก็จะอยู่อย่างนี้ เนาะอยู่ลักษณะนี้มากกว่าไม่สามารถดึงส้นเท้ากลับหลังเพื่อที่จะเอาปลายเท้าเนี่ยไปเปิดขึ้นได้เพื่อให้นั่งได้สวยเนาะก็ทำไม่ได้ครับ แต่ตัวข้อ นี่ตรงนี้ต้นขาหัวเข่าเนี่ย ผมว่ามันโอเคเลย เปิดดีมากเลยนิ่ม เขาเรียกยังไงแน่นเนาะไม่ใช่นิ่มสิแน่น เออแน่นไม่แข็ง นี่ เพราะว่าตัวเนี้ย มัน ใช้สำหรับการหดขาเออ เวลาอุ้ย ขนหลุด แบบหนึ่งขออนุญาตเก็บขนก่อน <laughs> ขนร่วง อ่ะนี่พับ กดพับเข้าไป แล้วก็เอาเข่ากลับมาที่เดิมก่อน แล้วก็พับขากลับมา เนี่ยครับ มันก็จะหดเข้าไปได้สักหน่อยหนึ่งทำให้เวลาเราเก็บปีกปิดข้างหน้าเนี่ยมันจะมองไม่เห็นขา อ่ะเนี่ยครับ อ่ะ ก็คือหดมาประมาณนี้เนาะ ก็พอสมควรเหมือนกัน อย่างน้อยก็มองไม่เห็นปลายขาละเออ ส่วนตัวของกระโปรงนี่ เปิดได้เลยเปิดได้เยอะเลย นี่ ข้างๆได้ ด้านหลังก็ได้เนาะเป็นตัวที่ข้างหลังได้ด้วยเนี่ย เอ เอวหมุน ตัวเนี้ยเหมือนกับว่ามันจะหมุนแล้วมันก็จะ หมุนได้ครึ่งเดียวอะ ดูนะ ปึ๊บเนี่ยติดเนี้ยปึ๊บ ก็จะติดส่วนเนี้ยครับ ตัวสะโพกข้างหลังกับตัว กระโปรงข้างๆเนี่ย ถ้าอยากจะได้หมุนรอบตัวเนี่ยก็ต้องดึงเยอะๆเลยครับว่าหมุนมันก็จะได้ประมาณเนี้ยอุ้ยปีกหลุดงั้นขออนุญาตวางปีกกันแล้วกัน อ่ะก็จะได้ประมาณนี้ครับก็บิดก็พอสมควรเนาะ เออ ความงามก็พอสมควรอุ้ยขาสั้น <laughs> เดี๋ยวเอาขากลับก่อน เออ อ่ะ เอาแล้วเนาะ เดี๋ยววิ่งจะตลกไปหน่อยขาสั้นข้างยาวข้างเนี่ยครับ มันก็จะบิด ได้พอสมควร นี่ ส่วนตัวของ ข้อผิดตรงนี้ ก็จะเปิดได้อ่ะเนี่ยครับ นี่ก็จะมี ฮิโรยุยอยู่ข้างในนี่ อ๋อ สวยเลยแหละ อ่าหัวไหล่ข้อศอกแล้วก็ตัวมือโอเคเลยครับ ตัวความฝืดการขยับทุกอย่างเนี่ย ไม่มีปัญหาเนาะ ตัวหัวไหล่เนี่ย มันก็จะขยับได้เยอะหน่อยเพราะเนี่ยครับ พอเราเวลาเราจะเอาปีกคลุมตัวเนี่ยปิดตัวเนี่ย มันต้องถอดตัวหัวไหล่ออกมาเพื่อให้ประกบข้างๆเดี๋ยวมันนั้นติดปีกแต่เวลา เป็นโหมดธรรมดาเนี่ยเป็นเป็นตัวของมือพิสูจน์เนี่ยเรากดเข้าไป เนี่ยครับ อย่างนี้ ก็จะมีปัญหาเลยเรื่องของ การหลุดการอะไรเนี่ยเพราะมันคล้องติดอยู่กับ ตัวล็อกตัวนี้ครับ นะ ปึ๊บ อืมมีที่ล็อกอยู่ เวลาใส่ก็ต้องเข้าไปให้สุดนะครับ มันเป็นรูปโค้งๆอ่ะเป็นตัว เป็นเหมือนเลยครับรางโค้งเนี่ยครับวิ่งโค้งเข้าไป ปัญหาก็คือมีอันนึงก็คือนิดหน่อย เป็นเรื่องของนิ้วโป้งครับ ก็อาจจะเป็นในหลายๆตัวแหละนิ้วโป้งมันอาจจะหลวมหรืออาจจะแบบ จับตัวปืนไม่อยู่ถ้าจับหนักๆเนาะไม่อยู่ แต่ปัญหาเนี้ยมันเป็น บอลจอยอย่างเงี้ยมันคงแก้ไม่ยากครับแก้หลวมไม่ยาก น้ำยาแก้หลวมทั่วไปก็สามารถแก้ได้อันนี้ไม่น่ามีปัญหาเนาะเพราะตัวที่ถือเนี่ยก็น่าจะเป็นดาบกับปืนซึ่งไม่หนักเท่าไหร่ สำหรับตัว หัว นี่ มันจะมีติดตัวปืนแคนนอนตรงเนี้ย นิดหนึ่ง ดังนั้นเวลาเราเปิดเนี่ยมันก็ยากหน่อยเนาะ ที่จะเปิดให้มันออกมาเนี่ย มันจะติด ตรงส่วนข้างหัวเนี่ยเหมือนใบหูเนี่ย มันติดอ่ะ ดังนั้นถ้าเราจะเปิดจริงๆอ่ะเราก็ต้องเอาถอดหัวก่อนแล้วก็ เปิดออกมาใช้เออประมาณเนี้ยครับ นี่เนาะ หมุน ก็รอบนี่รอบ เออแต่มันจะหมุนรอบทำไม <laughs> เราไม่ได้ใช้ส่วนใหญ่เอาแค่ ซ้ายขวาให้ของผมเนาะคาง ชนไหล่ก็น่าจะพอละ นะ เวลาผมชอบโพสก็แค่นี้ครับ เยอะกว่านี้ก็ ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ ส่วนจุดหนึ่งที่ผม เห็นครั้งแรกก็มันจะแปลกๆนะก็คือตัวคอเลยครับ ถ้าเราไม่ก้มเนาะยืนธรรมดาเนี่ย คอมันจะยาวมากเลยมันก็จะเด่นนิดหนึ่งถ้าเราไม่ก้ม <laughs> เออถ้าอย่างเงี้ยมันยังพอโอเคเนาะนี่ผมว่ามันโอเคแล้วแหละตัวนี้แหละ สำหรับตัวกันพลา กล่องปีสองพันสี่เนาะ เพราะตรงนี้ที่ผมดูมันมีอยู่สองอุ้ยหลุดหมดเลยปี <laughs> ก็มันจะมีสองกล่องนะกล่องแรกก็คือเป็นสองพันสี่คือตัวนี้นะครับ แล้วอีกกล่องหนึ่งอ่ะไหนๆหลุดแล้วออกเลยแล้วกัน อีกกล่องหนึ่งเป็นสองพันสิบเนาะ หน้าปกมันก็จะต่างกันนิดหน่อยสีสันจะเข้มขึ้นในปีสองพันสิบ แล้วก็ข้างในจะมีตัว part part ใสมั้งหรือเป็นส่วนอะไรสักอย่างนึงแหละที่มันเพิ่มขึ้น จากปีสองพันสี่หรือหรือกล่องนี้แหละที่ผมพูดถึงเนาะเออ ตัวต่อไปจะพูดถึงก็คือตัวของปีกดีกว่านี่ร่วงหมดแล้วขน <laughs> อันนี้ผมชอบเลยเพราะว่ามันจะมีกลไกที่แบบสวยเลยแหละ เนาะสำหรับ wing Gundam Zero เนี่ย นะครับ มันโอเคอ่ะผมว่ามันสวยแล้วมันก็แบบรับกันสองฝั่งเลย นี่ สวยเนาะ จะกางหรือจะหุบก็ได้ สวยเหมือนกันเนาะแล้วก็มันประกบกันได้ พอดีเลย เวลาเรา ใช้ปีกมาคลุมข้างหน้าเนี่ยครับ เนี่ย มันจะปิดได้พอดีเลย สวยเลยครับ แต่ว่าตัวขนนกนี่ก็อย่างว่าครับ มัน เป็นชิ้นที่เป็น ที พี อี มันไม่ได้เป็นพลาสติกแบบ แข็งที่มันเข้าล็อกบล็อกบล็อกเนาะดังนั้นอ่ะการหลุดการร่วงบ้างก็ได้เป็นธรรมดา แต่ว่าส่วนใหญ่ เราเล่นเสร็จแล้วเราค่อยมาใส่ทีหลังเนาะอาวุธที่ให้มาก็จะมีดาบคู่เนาะนี่คู่นี้ beam saber คู่นี้ กับปืน คู่นี้ ซึ่งปืนเนี่ยเวลาเราประกบกันใช่ไหม มันก็จะสามารถเก็บตัว เขาเรียกอะไรอะ แต่ว่าด้ามปืนหรือเปล่าเก็บตัวด้ามปืนเนี่ยไว้ข้างหนึ่งได้เนาะ ตรงนี้ เวลาเราแยกออก เนี่ยครับ มันก็เก็บ ใช้ซ้ายขวาเนาะ นี่เป็นตัวล็อก ให้อยู่ด้วยกันให้มันประกบแฝดคู่กันเนี่ยเป็นตัวล็อก สวยดีครับ ตัวฐาน ตัว base ที่ให้มาเนี่ย มันเป็น base ที่แทบจะ fix เลยครับ <laughs> มันขยับไม่ได้ถ้าจะขยับเนี่ยต้องดึงออกมา แล้วก็แบะแบะฐานนี่ออกมาแล้วก็ขยับ ซึ่งมันมีสองล็อกด้วยกัน ดังนั้นเนี่ยสองล็อกเนี่ยมันเป็นล็อกที่ไม่ค่อยต่างเท่าไหร่ครับ ก็น่าจะเป็นล็อกหนึ่งก็คือประมาณนี้ อีกล็อกหนึ่งคือประมาณนี้ ดังนั้นนะตัว Wing Gundam Zero ตัวนี้เวลา action บน action base ที่แถมมานะครับ มันก็จะได้ที่สวยสุดก็คือการ ลอยลอยตรงๆเนาะ มันไม่สามารถที่จะแบบ เหมือนอะไรเหมือนเหาะเงี้ย ที่ทำให้ตัวของแพ็คหลัง เพราะว่าตัวเนี้ย มันประกบอยู่แพ็คหลักใช่ไหมเออถ้าเกิดสมมติว่าเราต้องการให้มันแบบโค้งก้มโค้งเงี้ย ก็ไม่ได้เนาะเพราะว่าตัว ข้อต่อมันล็อกด้วยมุมที่องศาที่ค่อนข้างจะตั้งฉากกับพื้น ดังนั้นอะ มันก็จะเป็นอย่างนี้ตลอดเวลาเนาะ ก็ค่อยจัดท่าซ้ายขวาหน้าหลังหันหน้าเอาละกัน หรือไม่ก็ถ้าต้องการที่ท่าที่มันมากกว่านี้ก็คงต้องเป็นตัวของ action base อีกแบบหนึ่งหรือบางคนก็จะเป็นตัวคล้องเนาะทำให้มันลักษณะดูว่ามันเป็น dynamic มากกว่านี้ นะครับ สรุปโดยรวมเนี่ยก็โอเคเลยนะ ผมว่าตัว MG Wing Zero Gundam ตัวนี้ Endless Waltz มันก็ค่อนข้างที่จะสวยงาม เนาะตามแบบของแอนิเมชันแล้วก็ตัวปีกนี่ก็คุ้มค่าเลย ผมว่าต่อให้มันจะเป็นปี สองพันสี่ สองพันสิบ เนี่ย ถ้าคิดก็คือประมาณเกือบ เอ่อ ยี่สิบ ปีแล้วเนาะ มันก็ยังให้ความงามความคลาสสิก ของตัว Wing Gundam Zero อยู่นั่นเองครับ ครับนั่นก็เป็นทั้งหมดของคลิปรีวิวตัวกันพลาตัวนี้ครับ MG Wing Gundam Zero Endless Waltz ใครเป็นสายปีกเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่น่าพลาดเลย เพราะว่าความสวยความคลาสสิกของมันเนี่ยเป็นสวยใสสไตล์แอนิเมชันจริงๆเนาะผมชอบมากเลย แต่ว่าตัวราคาเนี่ยผมเองไม่มีข้อมูลเลยตัวนี้ เพราะว่าจริงๆแล้วต้องขอขอบคุณคุณวิวิวรศักดิ์มากครับที่ให้กันพลาตัวนี้สำหรับผมมาต่อแล้วรีวิวในครั้งนี้เนาะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นคลิปส่งท้ายปี สองพันยี่สิบเอ็ด ของช่อง Komutsu Gundam ของเรา ยังไงซะก็ขอให้คุณวิวิวรศักดิ์และก็ผู้ชมทุกท่านเนี่ย มีความสุขกับวันเวลาที่กำลังจะเข้ามาถึงเนาะแล้วก็เก็บเกี่ยวสิ่งที่ผ่านมาให้เป็นประสบการณ์และบทเรียน เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเราแล้วเนี่ยล้วนแล้วแต่มีค่ามีความหมายด้วยกันทั้งสิ้นเนาะ ยังไงซะท่านผู้ชมชมถึงจุดนี้แล้วเนี่ย ก็ คนที่ยังไม่ subscribe ผมขอคนละหนึ่งผู้ติดตามแล้วกัน ถือว่าเป็นกำลังใจส่งท้ายปี สองพันยี่สิบเอ็ด ให้กับช่อง Komutsu Gundam ของเรานะครับ เออสำหรับปีนี้ก็มีคลิปนี้เป็นคลิปส่งท้าย ยังไงเจอกันใหม่ปีหน้า ดูว่า สองพันยี่สิบสอง คลิปเปิดปีของผมจะเป็นยังไงนะครับสำหรับวันนี้ผมโตโร่โคมัสึสวัสดีครับ
Feels like love. Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love.